กลางๆยกก็เอาคืน <laughs> มาทำเอาบิ๊กวัน เอียงไปเหมือนกันโอ้โหดูมายกสามยกสามเดี๋ยวต้องดูครับยกที่แล้วนี่เขาบอกว่าเป็นยกดูชั้นดูเชิงแต่ว่าดูชั้นดูเชิงกันแบบแบบเมื่อสักครู่นี้เชื่อว่ายกสามเกมมันจะต้องเดือดเร้าใจกว่าเดิมแล้วครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามนะครับบิ๊กวันต้องคูบอลครับกางเกงสีแดงครับซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่น้ำเงินนี่
โอ้โห
ธนพลสิทธินายกพันศักดิ์อยู่กับเสียฟิลหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นี่แม่คู่นี้ใครจะดีกว่ากันโอ้โห
โอ้โห
แม่แกดักแทงดื้อๆเลยครับ
โอ้โห แม่ไม่สนใจอะไรเลยครับยกแทงเข้าไปตรงๆนั่นแหละครับทางด้านของบิ๊กวันธนพลเองไม่ตกใจแล้วก็ไม่ได้เร่งจะเอาคืนอะไรครับค่อยๆขยับโยกไปยังไม่มีจังหวะก็ไม่ออกครับซ้ายแหม่ใจตรงกันซ้ายกับขวา
อืมอืมอืมนี่ครับหาขวาไปบิ๊กวันหาวงในครับมาไล่แขนสู้กัน อืมตีกันไม่ถนัดกรรมการแกะแยกออกมาก่อนครับอ่ะเบียดไปเข้าไปครับฝ่ายน้ำเงินธนพล ดึงแล้วก็คืนด้วยขวาครับบิ๊กวัน
วันนี้บิ๊กวันนี่ ไม่บุ่มบามเลยนะครับ ชกในเกมตั้งรับก่อนด้วยครับอ่ะเปิดโอกาสให้ธนพลนี่เจาะครับเจาะได้ไม่ได้หาช่องเจอไหมอ่ะถีบหน้าอกไปทีนึงครับบิ๊กวันก็ยังตั้งป้อมอยู่ใกล้ๆนะครับคู่นี้ไม่ไม่ยืนห่างกันเลยนะครับยืนใกล้ๆโอ้ย
โอ้
เกือบครับโอ้โหมีสุดเหมือนกันครับ
โอ้โหเอาดูคุณติ๊บ
ว้าว โอ้โห
โอ้โหรางวัลนี่จากทั้งแอนตาซินและจากคุณจิ้นเจเจนี่โอ้โหมาเตรียมแจกแล้วครับผู้สนับสนุนโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับยกที่แล้วนี่มาพอคนหนึ่งโดนแล้วก็เดี๋ยวก็เอาคืนมาดูท่าทางตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีทีเด็ดจากชนะโอ้ย
โอ้การคอ โอ้โหเตะพลาดโชว์ช่างภาพเลยเมื่อสักครู่แต่ว่าธนพลนี่ดันล้มลงไปครับว่ากันต่อแม่เกมนี้เดือดขึ้นเรื่อยๆครับยกที่สามเหลืออีกหนึ่งนาทีต้องดูครับของดีนี่อยู่ตรงนี้แหละครับอย่าเปลี่ยนอย่าเลื่อนไปไหน
โอ้โห แมตได้เสียวทุกวินาทีเลยครับอ่ะอยู่ที่ว่าใครจะโดนจังหนักกว่ากันครับโดนเต็มๆมีโอกาสมาอ้าวเกี่ยวได้เขี่ยเขี่ยหัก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 แม่ไม่ล้มเสียหลักเล็กน้อยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาที่บอกว่าอย่าพลาดเลยครับอือ มาชักจะโมโหแล้วครับธนพล ขยับขยับมาถีบสกัดไว้ก่อนเจ้าบิ๊กวัน นี่ครับ
ยืนใกล้ๆครับโยกกันไปครับแม่จังหวะยืนใกล้ๆนี่ทั้งคู่นี่ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรกันเลยครับอาวุธทั้งคู่นี่หนักมากแต่ว่านี่แหละครับด้วยความเป็นโอ้ยบวกหมัดเอาดูครับใครแม่นกว่ากันตรงนี้เหลืออีกไม่ถึงสิบวินาทีแล้วครับยกที่สาม
อุ้ย โอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้นอ้าวหักหักหักเททิ้ง้
โอ
เออเททิ้งก่อนจากครับหมดยกสามเดี๋ยวมาเร้าใจกันยกหน้ายกสี่ครับ
ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
โอ้ย
ตามกันต่อโอ้โห ในห้องโอบีนี่ร้องเฮ้ยเลยครับบวกสองกันเมื่อสักครู่นี้แม่ตื่นเต้นระทึกใจตลอดเวลาครับสำหรับคู่รองคู่นี้ครับ
อ่ะตามกันครับยกนี้ยกสี่นะครับ บิ๊กวันกับธนพลภาคที่สองครับอ่าช่วงยกที่สามที่ผ่านมานี่ธนพลว่าทำท่าขาสั่นไปเหมือนกันนะครับอ่ายกนี้ต้องเอาคืนหน่อยเอาคืนหรือว่าโดนหนักไปมากกว่าเดิมครับติดตามรับชมเลยอ้าวแข้งไปเกี่ยวเกี่ยวแข้งขวาไปครับมาเตะมาเตะคืนเลยครับ
โอ้ มาซี่มาซี่ไม่ยอม
นี่ครับ ภาคแรกไฟแรกนี่น้ำเงินนำไปก่อนค่อนข้างไกลครับมาแล้วก็โดนโดนไล่ตามมาครับมาดูไฟนี้ตอนนี้มาแดงออกนำไปก่อนครับเจ้าบิ๊กวันอ่าตอนนี้เป็นโจทย์ให้ธนพลฝ่ายน้ำเงินครับต้องแก้บ้างแล้วครับไฟนี้โอ้โหดูครับโอ้ยขวาไปหนึ่งดอกครับบิ๊กวัน
แม่เกมนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงแล้วก็คู่คี่ครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสิ่งสำคัญของไฟนี้ครับทางด้านของบิ๊กวันครับเขาจะได้ช็อตสำคัญสำคัญแล้วได้อาการด้วยนะครับนี่คือ นี่คือข้อดีของเขาในเกมนี้ทำให้เขาดูได้เปรียบครับบอส
วันนี้ยกสามนี่เป็นยกอาถรรพ์ครับคู่ที่ผ่านมาก็มาเกิดนับยกสามแล้วครับอ่าแต่ว่าคู่นี้ไม่มีนับนะครับแค่แค่สุดเฉยๆครับ
โอ้ สุด <laughs>
อ่ายกนี้ยกสี่ผ่านไปนาทีครึ่งครับกรรมการจิรศิลป์แยกทั้งคู่มาสู้กันกลางเวทีครับต้องเร็วกว่านี้นะครับธนพลถ้าช้าไม่ได้เลยครับ
อ่านี่ครับมาพอช้าปุ๊บเจ้าบิ๊กวันไฟแดงนี่ก็มารอดักรอเลือกออกเลยครับมาวงในจับจับจับ มาตีไม่ได้ครับ กรรมการธีรศิลป์แยกออกมาก่อนว่ากันต่อกลางเวทีครับ มาต้องเดินเดินเร็วน้ำเงินขวาไปหนึ่งเมตรโอ้โหแต่ว่าบิ๊กวันครับมาวันนี้แกละเอียดเหลือเกินดูครับอือหือเนี่ยครับ อ้าวทำได้ดีครับลูกนี้
พยายามแล้วครับยังไม่ยอมครับธนพลครับ ทำทุกวิธีทางครับให้ตัวเองไล่ขึ้นมาให้สถานการณ์กลับมาอยู่ในเส้นทางของเขาครับแต่ว่าดูบิ๊กวันครับแม่จังหวะตั้งรับทำได้ดีแต่ว่าชั่วโมงนี้เร่งขึ้นมาเสียงเชียร์เริ่มมีครับธนพลธนพลอ้าวแหมแทงยัดเข้าไป
ของหนักของแรงต้องมานะครับธนพล อ่าแข้งขวาไปครับเกี่ยวคืนขวาครับบิ๊กวัน อ่าต้องต้องเร่งกว่านี้หมัดมาหมัดมาศอกมาหมัดมาไม่มาครับแม่แต่ว่าบิ๊กบิ๊กวันนี่แข้งขวาแกก็ดีตลอดเหมือนกันครับ
โอ้โห
อ่ะนี่ครับมาเดินเร็วเดินเร็วครับมาตอนนี้ต้องลงทุนก่อนครับต้องลงทุนเอาศอกมาครับหนึ่งทีมาโอ้ยมาชวัดเฉวียนไปหน่อย
โอ้
วงในมาโอ้โห
เอ้าโอ้โห ไม่ยอมครับเอานาทีนี้แม่บิ๊กวันก็เตะหนักๆขู่บ้างครับนะครับไม่ให้เดินได้ง่ายๆแต่ว่าธนพลบอกว่ายังหยุดไม่ได้ครับอะไรก็หยุดผมไม่ได้นอกจากเสียงระฆังเหลืออีกแม่ไม่ถึงวินาทีครับหมดยกที่สี่ยกหน้าสามนาทีมัน
การตอนนี้นำอยู่นิดหน่อยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ธนพลมาต้องทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วคุณติ๊บ
เอาศอกมาหมัดมาครับธนพลเอาถ้าไม่นับก็ต้องน้องๆนับแล้วครับถ้าไม่อยากแพ้ธนพลลุยเข้าไปโอ้พี่วันบวกศอกโดนเหมือนกันศอกกับหมัดแลกกันแล้วออส
เอาเอาเอาแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละครับ
โอ้โห เออ
แฟนมวยชาวไทยแฟนมวยชาวต่างชาติโอ้ยคางฮือเลยครับ
อัดเข้าไป
อ่าไม่มีทางเลือกแล้วนะครับทางด้านธนพลครับต้องอาศัยของหนักครับยังมีลุ้นอยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับมายกนี้เดินแรงเดินเร็วครับมาบิ๊กวันโดนไปโอ้ยโอ้ยมาตอนนี้หัวก้อยแล้วครับโอ้ยบิ๊กวันกับธนพลนี่ครับมาง้าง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 ไป
เอา หลุยเข้าไปแม่ก่อนปล่อยตัวยกนี้นี่สถานการณ์อยู่บิ๊กวันครับแต่ว่าพอเกมการชกเป็นแบบนี้ต้องบอกว่าอยู่ใครก็ได้ครับบอสออกหน้าไหนยังไม่รู้ครับ
อ่ะไม่แน่ไม่นอนครับระฆังยกสุดท้ายไม่ดังทุกคนมีโอกาสหมดนะครับอ้าว
โอ้โห
บิ๊กวันบิ๊กวันพอถอยแล้วเป็นยังไงครับอ่าธนพลตอนนี้ออกขยันออกไว้ก่อนครับโดนไม่โดนอ้าวมัดมัดมัดมาบวกไปเอาละครับอยู่ได้ไม่ได้ครับ
มามา มา ทิ่มเข้ามาโอ้โอ้ยโดนโดน โดนหรือเปล่าโอ้โห
โอ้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 มา มาไฟนี้นี่มันยังไงครับไฟที่แล้วมาน้ำเงินนำไปก่อนแล้วมาพลาดมาไฟนี้แดงนำไปก่อนแล้วทำท่าสถานการณ์ตอนนี้มาเอาใจเชียร์เยอะๆครับแฟนมุมแดงตอนนี้ธนพลแรงขึ้นมาแรงขึ้นมา
โอ้ เอาอะไรจะหยุดเขาได้ครับแม่บิ๊กวันพยายามจะตั้งกำแพงขวางขวางขวางแหมขวางอยู่ครับกรรมการดึงออกมาครับกรรมการเจริญศิลป์ดึงมากลางเวทีเวลายังมีครับนาทีเสร็จ
โอ้เร่งเต็มที่เหมือนกันครับอ้าวเร่งเร่งอ้าวใครใครใครเลือดออกมีแผลแตกเหมือนกัน
โอ้โหไอ้ตาซีมาแล้ว
อ่าเร่งเต็มเต็มกราฟเลยครับผ่านไม่ผ่านครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้นี่รวบไว้ก่อนนะครับบิ๊กวันโอ้โหสุดมันเลยครับอ่ะยกสุดท้ายอีกนาทีหนึ่ง
โอ้นี่ครับมาอัดฉีดหลายแสนนะครับธนพลมาบิ๊กวันแตกด้วยเอ้ามาไม่สนอย่าไม่ต้องโอ้โหนี่ผลักออกไปผลักออกไปกำปั้นกำปั้นนี่ครับมาแต่ว่าแดงแกแกล็อกเอาไว้อยู่ตอนนี้
เอา พอระยะประชิดตัวนี่ทางด้านของบิ๊กวันนี่ล็อกเลยครับทำให้ธนพลนี่ต่อยมาสามสองไม่ได้เอากรรมการแยกแล้วครับลุยต่อจิ้มท้องเข้าไปแม่โดนเฉียวเฉียวหรือก็ไม่ต้องบัดอีกแล้วครับ บิ๊กวันยังไงดีตั้งรับโต้แข้งขวา
โอ้เร่งเต็มที่เหมือนกันอ้าวศอกไปโอ้โหคู่นี้นี่ดูเดือดเร้าใจเลยครับ อ่าถือว่าทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีเลยครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือจะชนะครับ
ได้ได้เลือดได้เลือดด้วยกันทั้งคู่โอ้โหนี่ครับอ้าวนี่ครับศอกไปโอ้โหแต่ว่าบิ๊กวันบิ๊กวัน
โอ้โห
กรรมการจิรศิลป์มาบอกว่าออกมาสู้กันต่อกลางเวทีโอ้เวลามันงวดลงงวดลงแล้วครับมาเหลือไม่ถึงสิบวิของยกสุดท้ายแล้วครับ มาดูแล้ว เวลามันไม่เป็นใจแล้วครับตอนนี้หมดยกสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับภาคที่สองผลจะเป็นอย่างไร
โอ้โหนี่แหละครับผลงานคุณภาพครับคู่รองศึกเพชรยินดีครับนัดส่งท้ายปี ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับเดี๋ยวดูครับ ทันไม่ทันครับธนพลพยายามเร่งมาไล่มาในยกสุดท้ายครับภาคสอง จะเป็นอย่างไรครับกรรมการจิรศิลป์หยิบคะแนนใบที่สองครับ และไปหยิบคะแนนใบสุดท้ายหันไปที่ ฝ่ายแดงครับบิ๊กวันต้องคูบอลครับเอาชนะคะแนนย้ำแค้นธนพลศิษย์นายกพันศักดิ์ไปแบบสนุกสุดมันครับคู่รองศึกเพชรยินดีคู่ต่อไปคู่เอกพลาดไม่ได้ครับชาทิตฉลามดำพักคู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ